การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่หอประชุมวชิระนารี โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม นายวันชัยเกิดมีโพธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา สพม.กำแพงเพชร ดำเนินการจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุนทร รัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิด พร้อมด้วยนายอำนวย อภิชาตกูล ประธาน อกคส เขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีเปิด จากนั้น ผอ.สพม.กำแพงเพชร ได้มอบเกียรติบัตร ผู้ชนะการประกวดสัญลักษณ์หรือโลโก้ และคำขวัญการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย ด้าน ผอ.สพม.กำแพงเพชร นายวันชัยเกิดมีโพธิ์ กล่าวว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา กำแพงเพชร ในฐานะหน่วยงานหลักในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชน ให้มีความรู้ทักษะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรและสอดคล้องตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และมีภารกิจในการนำพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่หกมาสืบสานต่อเนื่อง มาสืบสานต่อเนื่องถ่ายทอดสู่อนุชนรุ่นหลัง ผ่านกิจกรรมวิชาการศิลปหัตถกรรมอย่างหลากหลาย โดยคาดหวังว่าจะช่วยส่งเสริมการทำงานอย่างเป็นระบบและพัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างมีเป้าหมาย ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาได้มีส่วนในการส่งเสริมศักยภาพอย่างรอบด้าน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ เต็มตามศักยภาพตนเอง เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญาทั้งแปดด้าน พัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษา ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์และกีฬา โดยพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ นาฏศิลป์และกีฬา โดยประสานเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นในการระดมทรัพยากร เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรม คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติในเรื่องการส่งเสริมการจัดการศึกษา เสริมสร้างศักยภาพคนด้วยการสนับสนุนการดำเนินโครงการ ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้คำขวัญที่ว่า สร้างสรรค์หัตถกรรมศิลป์ แดนดินวิชาการ สืบสานภูมิปัญญา ก้าวหน้าสู่สากล งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งนี้มีโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วย โรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานจำนวน สามสิบสาม โรงเรียน ท้องถิ่นจำนวน สอง โรงเรียน และโรงเรียนเอกชนจำนวน ห้า โรงเรียน รวม สี่สิบ โรงเรียน รวมนักเรียน สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน โดยมีเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพมัธยมศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร และศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ ช่วยดำเนินการในเรื่องให้ความอนุเคราะห์เป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังสร้างจิตสำนึกความเป็นไทย และพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน มีคุณลักษณะและศักยภาพที่จำเป็นต่อความสามารถในการแข่งขัน มีทักษะอาชีพตามความต้องการ และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและจัดการประกวดแข่งขัน ให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถที่อันเป็นเลิศในด้านวิชาการศิลปะ และทักษะด้านวิชาชีพในระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ได้ต่อไปครับ